ธันเดอร์เบิร์ด นกยักษ์ในตำนาน ธันเดอร์เบิร์ด เป็นนกยักษ์ในตำนานความเชื่อของชนเผ่าพื้นเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ ตามตำนานเล่าว่าการขยับปีกของมันสามารถสร้างพายุฝนฟ้าคะนองได้ ในสมัยก่อน คนพื้นเมืองจะเกรงกลัวความโกรธเกรี้ยวของธันเดอร์เบิร์ด ซึ่งยกให้มันเป็นเทพเจ้าแห่งท้องฟ้า โดยเราสามารถเห็นเจ้าธันเดอร์เบิร์ดนี้ได้จากรูปปั้นแกะสลักของชาวอินเดียนแดงอีกด้วย ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ เจ้านกธันเดอร์เบิร์ดนี้ก็มีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์เทอราโนดอน ซึ่งเป็นไดโนเสาร์ประเภทสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่ใหญ่ที่สุด ฟอสซิลของมันถูกพบมากในเขตอเมริกาเหนือ แถบแคนซัส อลาบามา เนบราสกา ไวโอมิง และเซาท์ดาโกตา ถึงแม้เจ้าเทอราโนดอนจะสูญพันธุ์ไปกว่าล้านปีแล้ว แต่เผ่าพันธุ์ของพวกมันอย่างธันเดอร์เบิร์ดอาจจะยังมีชีวิตอยู่ ในช่วง สองร้อย ปีที่ผ่านมา มีรายงานมากมายเกี่ยวกับการพบนกที่มีลักษณะคล้ายกิ้งก่า ที่มีลักษณะเหมือนกับเทอราโนดอนมาก รูปแปลกประหลาดนี้ถูกพบในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นภาพของบรรดาทหารอเมริกันจำนวน หก นาย ถ่ายรูปคู่กับนกที่มีขนาดใหญ่โตมโหฬาร ในเขตเมืองวิกเบิร์ก โดยภาพดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ ที่เป็นช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกา ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เด็กสามคนจากอิลลินอยส์รายงานว่า พวกเขาได้พบนกยักษ์สองตัวไล่กวดพวกเขาอยู่ ก่อนที่นกตัวหนึ่งที่มีขายาวและมีกรงเล็บแหลมคม ได้ใช้เท้าของมันจับตัวเพื่อนของเขาคนหนึ่ง ยกขึ้นลอยจากพื้นถึงสองฟุต ก่อนจะต้องปล่อยตัวลงพื้น เนื่องจากเด็กคนดังกล่าวดิ้นสุดแรงเกิด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้เข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว แต่ก็พบเพียงรอยเท้าแปลกๆยาวสี่นิ้ว ที่อยู่ห่างไปจากบริเวณนั้นครึ่งไมล์ แต่ก็ไม่มีใครให้ความสนใจกับคดีนี้มากเท่าไหร่ ถึงแม้ในปัจจุบันนี้จะยังไม่มีหลักฐานการค้นพบเจ้าธันเดอร์เบิร์ดตัวเป็นๆ แต่ก็มีหลายคนที่เชื่อว่ามันอาจอาศัยอยู่ที่ไหนสักแห่งในพื้นที่ทวีปอเมริกาเหนืออันกว้างใหญ่ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่ง เราอาจจะเห็นธันเดอร์เบิร์ดตัวเป็นๆก็เป็นได้